หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามารับชมเหรียญ GALA นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็วันนี้มีการบวกถึงประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง วันนะครับ มูลค่าการตลาดเหรียญนี้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่สี่ นะครับ ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับตัวนี้นะครับ มีวาฬแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้นะครับ ใน ไอ้วาฬ alert นะครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่บางช่วงเหมือนกันที่ GALA เนี่ยมีการโอนธุรกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ การซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หก อ่า หกหมื่น ล้านนะครับ โอ้โห เยอะนะ สำหรับ GALA นะครับ นะครับ แล้วก็อันดับเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ มูลค่าการตลาดเนี่ยนะครับ อยู่อันดับที่ แปดสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญอันดับที่อยู่ที่ แปดสิบห้า แปลว่าเหรียญมันใหญ่แล้ว แล้วประมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ล้าน นะครับ อุปทานหมุนเวียนตัวนี้ ของ GALA นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ อุปทานสูงสุดก็คือ ห้าหมื่น ล้าน อันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า เป็นเรื่องข่าวจริงๆหรือเปล่าที่ทำให้เหรียญหายไปนะครับ ซึ่งข่าวล่าสุดคือ ซี อี โอ GALA นะครับ จริงๆมีสองคน แล้วก็ตอนนี้กำลังฟ้องร้องคดีกันอยู่นะครับ เดี๋ยว ไปติดตาม ในช่องที่สองนะครับ ผมจะทำเอาไว้นะครับ งั้นก็ ถูกกล่าวหาว่าโทเค็นโดนขโมยไป สี่จุดห้า พันล้าน นะครับ ดอลลาร์ ดังนั้นเรามาดูเรื่องของกระดานของ GALA ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เข้ากระดานหลักๆแล้วแต่ยังไม่มีบน Coinbase นะ นะครับ ผมยังไม่ได้เห็นตรงนี้ ก็เนื่องจาก เจ้าของของ GALA มีคดีความอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิด จะเข้ากระดานที่ฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างยากหน่อยนะ นะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า GALA เนี่ยโดนเป็นเหรียญ Security หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าทาง เซก เขาก็มีมีเรื่องกับเจ้าของเหมือนกันนะครับ ก็ที่ขโมย อ่าเงิน GALA ไป อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับ ก็มีคดีอื่นที่ ทำการขโมยเงินของลูกค้าไปนะครับ ไปใช้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นเป็นคดีความกันเนาะ เอาแหละนะครับ ตัวนี้ได้รับ audit จาก CertiK นะครับ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยก็ มีการทำ cross-chain ด้วยระหว่าง บี เอ็น บี นะ เพราะว่า chain ดั้งเดิมของเขาก็ Ethereum แล้วก็เป็น gaming นะครับ แล้ว Collectible and NFT จุดเด่นของของ GALA นะครับ ก็คือเรื่องของ NFT เนี่ยแหละนะครับ ก็มีการใช้ควบคู่ไปกับไอเทมของเกม เพื่อจะทำการเก็งกำไรหรือซื้อขายกันนะครับ บน บนแพลตฟอร์มของ GALA นะครับ เพราะ GALA เขาก็ทำ NFT ของตัวเอง ผู้ติดตามเนี่ยประมาณ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน follow นะครับ แล้วก็ผู้กำลังติดตามอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ follow แล้ว GALA ก็ทำเกมออกมาเยอะนะครับ อย่างเกมรถถังนะ ลิงไต่บันไดนะครับ อย่างเกม Town Star นะครับ ก็ ระดับกราฟิกก็ดีระดับหนึ่งนะ ผมเห็นหลายเกมนะครับ อย่างเช่น ที่ทำกับ Binance เนี่ยนะครับ ก็มี GALA เกมตัวใหม่ที่ชื่อว่า Spider Tank นะครับ ก็ทำออกมากราฟิกก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีการขาย NFT นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ The Walking Dead Empire เลยนะครับ โปรเจกต์ดีมากๆนะครับ แล้วก็มี Entertainment at Scale ด้วยนะครับ ก็คือว่ามีการพัฒนาตัวบล็อกเชน แล้วก็ ตัวของโปรเจกต์ก็คือ Expedition นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกมนะ ลองเข้าไปติดตามดูตัวเกมของ GALA ได้นะครับ ผมว่า ถ้าเกิดจะทำตัวนี้จริงๆนะครับ ออกมาเป็นคลิปหนึ่งเนี่ย น่าจะละเอียดมากๆ GALA นะครับ โปรเจกต์ล่าสุดก็มี Spider Tank นะ ที่เป็น GALA เกมนะครับ แล้วก็ตัวของฟิล์มนะครับ ที่เป็น GALA ฟิล์มนะครับ ก็ น่าจะเป็นพวก อ่า เกี่ยวกับพวก Entertainment อะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับรูปภาพ แล้วก็มี Gala Music นะครับ ก็รายละเอียดลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ ทำโปรเจกต์ออกมาได้ดีนะ แล้วผมก็เห็นเกมหลายเกมนะครับ ก็ดีกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เยอะเลยนะ นะครับ ที่ผมตามครั้งสุดท้ายอ่ะ แล้วก็ตัวของกราฟิกอะไรก็ดีขึ้นมากนะครับ ฉะนั้น GALA เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ มี Woke ด้วยเนาะนะครับ Wokeverse ด้วย นะ ก็เป็น Metaverse Digital Collectible from Iconic นะครับ ไอ พี ก็น่าจะเป็นพวกคล้ายๆกับ อีกหน่อยเขาน่าจะทำไปถึง Metaverse ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นรูปแบบของ GameFi อยู่นะครับ GameFi ผสม Metaverse ยังไม่สามารถที่จะเป็น Metaverse แบบแท้ๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนทาง Sand กับ Mana เนาะ แล้ว GALA ก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของ พี ทู พี นะครับ หรือตัวของ อ่ากระเป๋าเนี่ย เกี่ยวกับเว็บสามนะครับ ที่มีการเชื่อมกับเกม GALA เก่งเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า ทีมนะครับ พัฒนาก็มีด้วย พัฒนาไอตัวนี้นะครับ ก็ partner ก็มีอย่าง Snoop Dogg นะครับ แล้วก็ Coinbase นะ แล้วก็ตัวของ DreamWorks นะครับ มาแบบ partner แบบ ระดับ top tier เลยนะครับ เป็น บริษัทใหญ่ๆของทาง อเมริกานะครับ แล้วก็โทรด้วยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองเข้าไปหาอ่านดูนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วสิ่งที่ดีของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ คือ GALA มีการพัฒไอแนะนำเรื่องเกี่ยวกับทีมงานว่า เรซูเม่ข้างหลังเนี่ยเขาเป็นใครนะครับ อย่างมีคนที่ชื่อ Diane L นะครับ แล้ว Karen B นะครับ Warren M นะ Emily M นะครับ Ivan V จุดอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นตัวย่อ Dave V แล้วก็ Harry K นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ออกมาดีมากในเรื่องของโปรเจกต์ ไปเสียเรื่องของคดีความนะครับ ทำให้ GALA เนี่ยจะต้องเปลี่ยน network เราก็กลายมาเป็น วี สอง นะครับ รวมถึงโทเค็นมันหายไปด้วย ฉะนั้น ตอนนี้ GALA เจอเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ แล้วผมก็เป็นห่วงเหมือนกันว่า GALA เนี่ย จะเป็นแบบเดียวกับทาง อ่าโดคอน นะครับ หรือ ทางแซมแบงค์แมนไฟหรือเปล่า นะครับ ซึ่ง เจ้าของเนี่ยก็มีการฟ้องร้องกันนะครับ แล้วก็ มีคนที่ ค่อนข้างเป็นที่น่าสงสัยอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็มีประวัตินะครับ รวมถึง มีคดีกับทาง เอ็ก อี ซี ด้วยหรือ เซก นะครับ คนนี้ ชื่อว่า White Tuston นะครับ ก็มีคดีนะครับ โดยผู้ร่วมก่อตั้งอย่าง อีริก นะครับ อ่า ชิเคเมเยอร์ นะ ก็ได้ทำการฟ้องร้องกันนะครับ เราก็มีการยื่นอุทธรณ์ด้วยนะครับ ก็ต้องไปติดตามข่าวนะครับ ว่า ตกลงเงินของ GALA เนี่ยหายไปจริงหรือเปล่า เราก็มีคนหลายคนก็ถามว่าตกลงแล้ว GALA เนี่ยจะรอดไหมนะครับ ส่วนตัวผมผมว่ารอดนะ ดูจาก Market Cap อะไรพวกนี้ก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้ นะครับ เพียงแต่ ข่าวที่ออกมาเนี่ย อาจจะเป็นการกาวเหรียญ GALA นะครับ ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้ เหรียญเกมอ่ะมันนิ่งไปสองปีแล้วนะครับ แล้วมันไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นเลย ร้ายพอๆกับ Metaverse ฉะนั้นผมเชื่อว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาต้องพยายามกาวเหรียญนี้เหมือนกัน นะครับ ก็เลยใช้เรื่องของคดีความนะ ซึ่ง ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องของคดีความนะ เป็นแบบเหมือนการกาวการปั่นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นส่วนตัวผมว่าคดีความของ GALA เป็นส่วนหนึ่งของการปั่นเหรียญด้วยนะครับ รวมถึง อ่า market cap ของเขานะครับ แรงซื้อก็ตกต่ำเนาะ แล้วก็ดูจาก ไซส์ของอุปทานก็ใกล้ๆกับ เอ็กซ์ อาร์ พี กับ เอ ดี เอ นะครับ ฉะนั้นราคาเนี่ย ไม่น่าจะพ้นจากสามดอลลาร์นะครับ สามถึงสิบ ดอลลาร์ไม่น่าจะพ้นจากตรงนี้นะครับ คือต้องใช้เวลาในการที่ Bitcoin ทำ halving เป็นหลายๆรอบแล้วราคาขึ้นไปแล้วหลายๆรอบ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จากเต็มสิบผมก็ต้องให้สิบอยู่แล้วนะครับ ติดเรื่องของคดีความเท่านั้น แต่ผมว่า ถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะปั่นเหรียญ GALA ได้นะครับ ส่วนตัวผม ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ โปรเจกต์ไม่น่าตายแน่นอนนะครับ คือแข็งแล้วนะครับ เห็นโซไหม โซโลนาคิดว่าแข็งนะครับ พอแข็งแล้วโดนทำลาย เขาก็พอที่จะ กลับมาหายใจบนบกได้นะครับ บน บนน้ำได้นะครับ เหมือนปลาที่ ปลาที่หายใจด้วยปอดนะนะนะครับ อย่างเช่นปลาวาฬปลาโลมานะครับ ก็ต้องมีเวลาที่เขาเนี่ยจะโผล่มาบนน้ำนะ ซึ่งคล้ายๆกันนะครับ ส่วนตัวผม ถ้าเกิด ถ้าเกิดซื้อนะ ก็คือสิบเต็มสิบก็คือให้สิบแน่นะครับ แต่ต้องเป็นสาย วี ไอ หน่อย นะครับ อย่างเช่น Luna หรือ Terra แล้ว Luna สองจุดศูนย์ นะ อย่างโซด้วย คง คงต้อง วี ไอ แล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่แรง Market Cap บนๆแล้ว ถ้าเกิดคุณจะไปแบบถือแล้วอยากให้พอร์ตระเบิดเนี่ย ระเบิดหมายความว่าพุ่งนะครับ แล้วพอร์ตโตมากๆเนี่ย อาจจะต้องไปถือ ต้นน้ำใหม่ๆจริงๆนะครับ GALA คือถ้าเกิดคุณจะถือแล้วหวังรวยแบบใน halving ครั้งเนี้ย นะครับ แบบสมมุติว่าคุณลงทุนหมื่นเนี่ย แล้วจับเงินล้านเนี่ย ยังยากอยู่ นะครับ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ แต่ว่าถ้าดูพื้นฐานตอนนี้คือยังยากนะครับ คือไป ไปเล่นเหรียญประเภทกลุ่มอื่นดีกว่านะครับ เล่นกลุ่มพวก DeFi ดีกว่า อย่าง เอ ดี เอ นะครับ เราก็ยังพอเห็นกระแสของเขาอะเนาะ ว่ากระแสของ DeFi กำลังจะมา ดอทพวกนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ แวก อะไรพวกนี้เรายังเห็นกระแสไงนะครับ แต่ GALA เนี่ยผมไม่เห็นกระแสนะ เพียงแต่ว่ามีการกล่าวเรื่องของเว็บสามนะครับ ซึ่งเว็บสามเขาไม่ได้ทำ ไอ เกี่ยวกับคู่เทรดนะครับ เกี่ยวกับ ไอตัวของ แพลตฟอร์มการกู้ยืมอะไรพวกนี้ที่ ที่ใหญ่เท่ากับทาง เอ ดี เอ นะครับ หรือว่าทาง Ethereum นะครับ ประมาณนั้น นะครับ ฉะนั้นจุดเด่นเขาไม่ใช่อยู่ตรงนั้น เขาอยู่ที่ GameFi กับ Metaverse เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ขาย NFT ไปพร้อมกับตัวของเกม ข้อมูลโดยทั่วไปเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะในคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น ดังนั้น สิบ เต็ม สิบ ให้ สิบ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน แล้วเราหวังว่า GALA จะเพิ่มพอร์ตศักยภาพการลงทุนของคุณในระยะยาวนะครับ สาย วี ไอ อาจจะต้องมี นะครับ จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบพอร์ตพุ่ง ไปเหรียญอื่นนะครับ แล้วผมก็หวังว่า GALA เป็นเหรียญที่จะเพิ่มพอร์ตการลงทุนของท่าน ให้มั่งคั่ง เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร